เฮ้ยทำไมตัวพี่อูกับตัว
อ๋อใช้แต้มเลือด 20,000
ไอ้คนที่สองมันดูไม่สมเป็นผู้รอดชีวิตเลย
ยังไง
เสื้อมันสะอาดเกินไปอ่ะ
อ้าว ธรรมดาคนมันเก่งเนาะ
เสื้อมันสะอาดเกินไปอ่ะ
ก็คนมันเก่งอ่ะ
แบบไม่เคยโดนทุบเงี้ย ไอ้เหี้ย
ธรรมดาซะที่ไหน
โอ้โหด่าน ร้านค้าชั้นต่ำ
ร้านค้าชั้นต่ำ ล็อกเครื่องอีกแล้ว
โอ้โหแล้วผมวิ่งเลย
อยู่ด้วยกันไหมนี่
ไม่พี่ผมอยู่คนเดียว
อยู่ด้วย คนเดียวซะงั้น คนอื่นเขาอยู่ด้วยกันตั้ง3คนตึกตักว่ะ
สุดยอด
ตักว่ะ เฮ้ยเห็นแล้วผมเห็นแล้วไม่รู้ว่ามันจะเห็นผมไหม แต่ผมเห็นมันแล้ว
ว่ามันเห็นผมแน่
เห็นแล้วมันเห็นพี่
มันเอาไอ้นี่ใหม่แกล็อกเครื่อง
เฮ้ยผมเล่นไม้บ้านเล็กไปแล้วอะ
ไม่เป็นไรเลยไม่ใช้ไม้อยู่แล้วเพราะผมไม่วิ่งแน่นอน
เฮ้ยอะไรวะฟันต้นไม้ทำไมเล่า
โอเค
เออฟันต้นไม้ทำไมเล่า ต่อเปล่าต่อเปล่า
มารอดูกันอีกสักหน่อย
ต่อเปล่า เออ 3,000แล้วคุ้มแล้วผมคุ้มแล้ว ผมคุ้มแล้วผมคุ้มแล้ว
เดี๋ยวผมปั่นอยู่
ไปร้านค้าดีกว่า
เฮ้ย โอ้พี่อูวิ่งมาหาผมเฉยเลย อ๋อไอตัวนี้ก็
เฮ้ยฆาตกร คุณฆาตกรคุณฆาตกรคุณฆาตกร
เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องวิ่งหลบต่อหน้าต่อตาผมเลย
คุณฆาตกร เอาฆาตกรถอดใจ
มันวิ่ง มันวิ่งเอาผมแทนละ
ฆาตกรถอดใจ
ฝนตกป่ะพี่
นะบรรยากาศมันไม่ดูเงียบฉี่จังเลย
อุ้ย ฟ้าผ่าทุกคน
เหรอ ฟ้าผ่าแถวบ้านเหรอ
เออ ใช่ ฝนตกพี่
อะไรวะทำไมฝั่งพี่เงียบจังเลย
เอ้าฝั่งพี่ไม่ตกเหรอ
เออทำไมดูเงียบๆไม่เห็นได้ยินเลย
โอ้ผมตกฟ้าผ่าด้วย
เออพี่ไม่ได้ยินเสียงฟ้าผ่าด้วย เราไกลกันขนาดนั้นเลย
เฮ้ย นั่นน่ะสิ
ทำไมเงียบจังเลยฆาตกรยังอยู่ไหมเนี่ย
ไม่รู้นะพี่เมื่อกี้ไล่ผมอยู่แล้วอยู่เฉยก็หยุดไล่เฉยเลยมันค้างหรือเปล่า
ขอปลดโทเทมก่อนแล้วกันเอาไว้กันเหนียว เฮ้ย เฮ้ยผมได้ยินเสียงหัวใจเต้นตึกตักตึกตัก
ผมว่ามันมาหาผมนี่แหละมั้ง
เฮ้ยมันมาทางเครื่องพี่ว่ะพี่ว่า
มาดูกัน ก็มาดูกันเลย
นั่นไงกระทืบเครื่องพี่
ไม่มันไม่มาหาผมว่ะ
มันกระทืบเครื่องพี่จริงๆด้วย
โอเคพี่
ไม่เป็นไรพ
งั้นผมซ่อี่มต่อ
ก็จะกลับมาซ่อมต่อ
มาผมต่อปะวะเนี่ย
ยังวะเนี่ย เออ เอาแล้วจะทันไหมเนี่ยผมว่าไม่ทันนะ
ได้อยู่
<laughs> แล้วเอาแล้วมันเอาใครดิเอาใคร เอ้ยเรา
ไม่รู้อ่ะน่าจะเพื่อน
มันเอาเพื่อนมันเอาเพื่อน
มันอะไรฆาตกรแปลกๆ
ฆาตกรหาคนไม่เจอหรือเปล่า
แล้วผมปิงอะไรวะ มันวิ่งอยู่ไหนอ่ะอ๋อนั่นไง
วิ่งอยู่กับพี่เอาวิ่งหาเพื่อนอีกแล้ว อยู่ไหนอะฆาตกรอยู่ไหนอะได้ยินเสียงอีกแล้ว
โอ้ยอยู่กับผมเนี่ยแหละ เฮ้ยวับวับ
เล่นอะไรกันเล่นอะไรกันนั้น ขอหาตัวเตรียมก่อน นี่ไง
อะไรครับเนี่ย
คิดว่าฆาตกรจะเห็นพี่ไหมพี่นั่งปลดโทเทมอยู่ตรงนี้ เฮ้ยฆาตกรฆาตกรเออ
โอ้มันเห็นผมว่ะผมร่วง
เอ้าเออว่ะพี่โดนอันนี้ตีพี่โดน skill นี้ตี อ๋อแต่เอ้ยมันฮิวเสร็จหมดเลยนี่ว่ะ ไม่ใช่ว่ะโอ้เสร็จขั้นเดียวโอ้ผมทำอะไรลงไปเนี่ย ผมพลาดซะแล้ว ผมลืมว่ามันมีไอ้ขีดเหลืองด้วย
เรียบร้อย
skill มันมีขีดเหลืองด้วยแล้วผมก็แบบ เข้าตู้ฮิวเฉยเลย มาฮิวหน่อยมาฮิวกันหน่อยมามามาฮิวฮิว ฮิวกันแล้วเราออกเลยก็ได้เรามาด้วยกันสองคน
ได้เลยพี่
มันเดี๋ยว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 
มันมาแล้วป่ะพี่เดี๋ยวผม
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้แตกว่ะ เอ้าได้เว้ยอะไรวะ
อ๋อมันเอารอดเฉย
วิ่ง วิ่งมั่วๆก็ได้อะไรวะ
เดี๋ยวผมเปิดประตูไว้รอแล้วกัน
เออโดนละ
เฮ้ยไม่ได้
วิ่งมั่วๆก็ได้เว้ยเมื่อกี้นี้
เอ้าพี่ ก็มันเห็นผมอ่ะ
มันกลับมาว่ะเพื่อน
เฮ้ยติดกันคนละครั้งเองเราอย่าเพิ่งท้อ
เอาคือบ่มีหม่องเล่นบัดนี้อ๋อ
เอามันไล่เพื่อนอยู่นี่หว่า เดี๋ยวผมเปิดประตูไว้รอแล้วกัน
ไปแล้วนะ
ไปเลยพี่เดี๋ยวผมเปิดประตูฝั่งนี้ก็ได้ปะ โอ้ผมไม่น่าทันว่ะ
เปิดเลยทันมันวนเวียนอยู่นี่มันอยู่นี่เปิดเลย
โอเค พี่ออกแล้วใช่ไหม
ออกแล้ว มันไล่อยู่ประตูพวก
ต้องทันอยู่วะ
พี่นี่แหละ
ทันโว้ย รอดว่ะรอดหมดเลยพี่
ธรรมดา ก็ธรรมดานั่นแหละ
ไอ้เรามัน
แต่เรามันก็โหดซะด้วยไง
โอ้โหประตู